ใจเสนอ ศิลปินเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง วินาทีนี้เป็นต้นไป เชิญท่านพบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นคนชั้นติดดินเป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน
ไอโอ จากงานเพลงค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เพชรชาวดินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เนื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพินแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมา จากดิน น้องอิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ เป็นผู้สาวบ้านนา เป็นให้ฉายาซุปเปอร์สตาร์หมอลำพอแค่มีงานประจำได้ร้องลำกล่อมใจแฟนแฟนเขาเอิ้นว่าเพชรชาดินได้โบยบินจากถิ่นไกลแสนขอเพียงแรงใจแฟนแฟนอยากให้มันแก่นเป็นเอฟซีโดนโดน อดทนจนผ่านความชินก่อนเป็นเพชรกันดินมานาน ขอเอาเสียง ลำตำนานสร้างตำนานหมอลำหมอแคนบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเฮาผู้คอยผู้เจ้ายังเว้ากันแฟนแฟนที่อยู่มองใดหัวใจยังมันแก่นบ่ลืมเงาลืมแดนลืมท้องนาป่าดอน เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดิน เป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นจะรักแล้วเขาการแสงไฟอุ่นขอขอบพระคุณผู้ที่คอยพาการเก็บคำสอนเอามาเจียระไนเป็นเพชรแววใจข้างใจแม่นานเสียงพินแก้นยังสุดแสดงแววหวานแต่และแต่ว่าโดนต้องและต้องการใจและคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม แต่แต่มาเล่นแต่แต่มาเล่นแต่มาโดนที่ต้องมาเล่นแต่ แต่แต่มาเล่นแต่ที่เป็นเพชรแท้จะบอกคือประจักษ์ใจ โอ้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  ขอเสียงคนอีสานดังๆเลยค่ะ เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นแต่รักแล้วพบการแสงไฟอุ่นขอบอกขอบคุณผู้ที่คอยภาคดังเก็บคำสอนเอามาเจียระไนเป็นเพชรแววใจข้างใจแม่นานเสียงพินแค่จะสุดแสดงแววหวานแต่และแล้วโดนที่ต้องแก่ต้องการใจและคนอีสานคือคอยบอกเคยลืมก่อนนั้นหวานเด้อพี่น้องเด้อ เสียงพินเสียงแคนแซวสวน เสียงพินเสียงแคนแซวสวนดอกลำดวนมาในต้นตัวเป็นเพชรชาวดินที่บ่ลืมรากหญ้าบ่ไกลจากกองบ่แฟนกับลมสิแขนแทนทุกแรงใจบ่เคยลืมใจผู้เคยเกื้อหนุนผู้มีพระคุณบ่ลืมสิ้นลูกหลานชาวดิน บ่ลืมบ้านเอ่ยเชิญเชิญ วันนี้ขอเสียงคนมามวนดังๆอีกรอบเลยเร็ว ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ อยู่น้ำกันจนวินาทีสุดท้ายแล้วแม่เด้อ เจ้าแม่เจ้า โอ้ยเด็กชายข้าห้องได้กับไฟกันมาห้องได้กับไฟกันใจนางลำพันคำนี้ยอดสร้างว่าตอนไหลมามีแม่สร้างว่าตอนไหลมามีแรงกินสบายแหล่แม่เบิดละลงบัวดอกโอกน้องที่เจ้าน้ำเสียหาผู้เมียห้องหักหักคนคือน้องจับน้องได้มาเด้อคุณพี่จับน้องได้มาเด้อคุณพี่น้องมาพี่น้องไอ้ใจเจ้าหักนางและลุงดังกำลังพังไม่เด้อและลุงดังกำลังพังไม่เด้อสาวน้อยลำเพิ่นเดินหาแฟนตอน มีงอดความหักละลายมาน้องไม่ใจบนหักย้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะพอเห็นไฟสมรอยกลางคอจะพอเห็นไฟสมรอยกลางคอตั้งพอยามแอบมันด่างวัดใจอีหลายังบอกยังแรงสาวเยอะก็ยังเป็นแสงแสงหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพูหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพู ถึงไว้สู่แฟนสู้ยังห่างถึงไว้สู่แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังห่างวางจบดอกใจพี่ถ้าเธอพี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักจะเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับน้องไว้จะขอแอนแฟนเบิ่งจับน้องไว้จะขอแอนแฟนเบิ่งให้หัวใจจังเลิงหักเลยบ่นอนเกี่ยวอ่อนซ้อนเกี่ยวเป็นอ่อนซ้อนก็ยังอ่อนอ่อแอมาแม่มาเดี๋ยวบ่มีใจสาวน้อย I love you ไปพูดจะว่าหัวใจหาเด้ออายแม่นผู้ใดผู้บอกไปที่จับจองที่มองที่มักนางน้อยใจสมอยก็ยังว่าได้เนื้อคู่น้องคนเองมีผู้ขอบคุณละกันผู้ยังเศร้าคนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแต่บ่ รอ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 เคยพอ ที่เป็นคนไกลเด้อ เชิญเชิญ ใจเก๋ๆอดตัวหน่อยใจเก๋ๆอดตัวหน่อยหัวใจสาวตัวน้อยมาหาหน่อยบอกเลยถ้ายังว่าจะเลยพักมาหาประตูใจรอผู้ว่านั้นเคยพอ ผู้บอกเคยน้อยเอ็นจอย วันกันตอน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ สะสมแสงตาแขนขาลอยหอดไว้หน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละเนาะผู้เคยนั่งทานยิ้มผ่านมาส่งยิ้มรอแต่น้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็น สายตากระเซ็นใจเป็นวีวอดวีวอดหัวใจออกหอนคือถึงวันที่ผ่านไปลนสำนักอีกหน่อยผู้ใดที่บ่อยเอาใจมาบนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือบ่แต่คน เคยให้แต่งงา จากพี่น้องจ้า เย้ จำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นจำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 น้ำมันจะเรื่องหากันที่ไอ้บ่จริงใจเศร้ามาวาสนาเฮาน้องน้องทำนางเอกน้อยน้องยังได้ขอโทษอยู่พี่เสียงก็เพราะสามีหน้าก็เพราะสามีก็เลยลงมากนาง แต่พอเป็นยังซาดเวลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยไว้ห้ามนอนพอคือตัวละอายจังมากอายจังสอนนางอีกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา จากเศร้าลำคืนมาบาดแต่ยังมีงานทางหน้ารอยอยู่สู่แรงไว้บ่นอนใจคือมันหัวน้ำตาไหลบูบ่น้ำบ่แลบ่ชูน้องบ่และน้องห้อยอายุคืนบ่ยอแรงใจไว้ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายบ่ว่าไม่เด้อลาลืมง่ายมาบุญพาว่าเป็นที่สะเกตว่าน้องว่าหักมาได้ลาแม่นหักใจเป็นพี่น้องกันสิหาแค่เป็นมาน้องกะสิก่อนเคียงเป็นคนเอามาได้อายมาเด้อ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 มาอายมาฟังน้องแม่นบ่ฮักแต่ที่ดำกับนางเอกน้อยที่ลอยลอยไปหาอายอายคนของใจให้คืนโค ให้คืนโคงเออ ต้องกันละกันนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่แล้วกันนะคะ Thank you
โอ้
ขอบคุณค่ะ
มากกรุงเทพรอบนี้เฝ้าพลังได้ว่า
บอกได้คำเดียวละค่ะพ่อค่ะ
นี่บ่ทักบ่ทักทายพี่น้องเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกอะ
ขอเสียง อาริกาโตโกจิมัสนั่นละค่ะ
โอ้มันเว่าคือมันไปญี่ปุ่นอาทิตย์เดียว
พ่อ พ่อแม่งยังเด้ละกินสู้รถไหล
ไม่ยัง
เราได้พ่อได้สะดวก อ่า
เอาฝากบอกบุญน้ำเล็บบุญนี่ล่ะเฮ็ดบุญกฐินคือเก่าปีที่ปีที่สามนะครับวันที่สามสิบพี่น้องนะครับอย่าลืมไปเล่นเชียร์เล่นใจอยู่ที่บ้าน
จ้ะ
ชื่อบ้านเจ้าของบ่ได้ได้บ่
เอา บ้านน้องคู่ค่ะหมู่
เออ
หมู่สี่บ่เออหมู่สี่
เออ
ตำบล เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไปก่อนบ้านน้องคู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อย เก้าเก้า
เลี้ยวหาผู้ใดบ้าง
หมู่สี่ตำบลจานอำเภอเมืองนะคะเด้อ
เออ
ไปว่าถือกับพิมพ์ในกูเกิลบ้านน้องอุ๋งอ ค่ะ แล้วก็ไปห้อย
นี่ คืนเลยพี่น้องนะครับตอนนี้เตรียมน้อยอยู่น้อยกินไปพี่ให้น้องแล้ว
แมนค่ะ
และอย่าลืมสถานที่แห่งนี้ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนวันที่เก้าพฤศจิกา
จ้ะ
กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่วงสองสิยุนีและฝากประชาสัมพันธ์ตะวันช่วงนี้เงียบๆอยู่นี่ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับผู้ใดเอารถมาที่จอดอยู่ลานจอดรถเด้อจากน้อยไปเริ่มทยอยออก
อ๋อ อ๋อหูแล้ว
หก หกทุ่มตรง
ถ้าบ่เริ่มทยอยออกค่ะออกมืออื่นเสาร์เด้อค่ะแต่หมอลำสิกลับก่อนเด้อค่ะ
ก็ที่ได้เสียค่าปรับตามกฎกติกาของทางห้างนะครับ
แม่
คันละ หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นเขาเอาออกไปสักวันจอดข้างนอกจังว่ามวนน้ำกันเออใกล้สิเมิดเวลาเวลาแล้วสำหรับรถนี้แต่ว่าคนยังสิเล่นต่อ
เอา
ห้าทุ่ม
ลืมไป
มันเดือดแล้วเด้
ของหลังคือว่าเด็ก
นะ
ขอตัดใจนาฬิกากลับค่ะ
เห็นแล้วนาฬิกาจะของกลับทาง เขาก็ได้สองทุ่มนึงจะได้
ขอบคุณหลายๆนะคะม่วนกันต่อกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ม่วนถึงฮักคือกันแม่ม่วนถึงฮักหรือบ่ฮักเขากันแน่แม่ บอกแล้วอีฮักเจ้าของยังไงไปฮักเขา เป็นไงบัดเทื่อนี้ น้องบ่หวนถึง ฮักน้องบ่อยากเป็นคนสัวซา สวัสดีค่ะ น้องอย่าถอยน้ำตา ให้เพื่อนไปหาผู้มาเอาไปขาย ขอให้ไอ้มีเจอ คนงานสูงแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง ทั้งอายหากน้องเด้อฟัง ให้ยาอวยหลัง นำทางเส้นเก่า ขอเสียงคนเดินหน้าต่อแต่บอนี่เธอได้แล้วรักที่ดีคือรักตัวเองนะคะพี่จ๋า น้องยังลืมเขาบ่ได้มอบตัวกับใจอายจ้าบ่ได้มีเจตนาเว่าให้หูสึกบ่ดีใจอายปันเพชรแก้แก้วยามแก้วแนวซาปวดนี้คนหู ผู้ดี น้องนี่ มันแค่ของเก่าของห่างเตรียมตัวนะจ๊ะ น้องบ่หวนคืนมา น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าถอยน้ำตา ให้เพื่อนไปทางมา วพี่ชาย ขอให้อายบินเดินทาง วันวันสู่แทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันอายหักน้องเด้อฟัง ให้ยาอวยหลัง นำทางเส้นเก่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ความจริงที่น้องเฮ็ดได้ตอบแทนหัวใจอายล่ะคือน้องควรถอยออกมาเคารพความหักของอายคนหัวใจผู้หายศาสตร์หนึ่งได้แย่งผู้บ่าวแพ้ศรัทธา เอา น้องบ่บังอาจดอกนาเตรียมตัวดังๆที่รักนะพร้อมกันน้องบ่ควรถือทา น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าถอยน้ำตา ให้เปื้อนไปทางผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายบินเดินทาง วันงานสู่แทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันอายหักออกเด้อฟัง ให้ยาไว้หลัง นำทางเส้นเก่า พี่พอแล้วสื่อยังมาให้นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่พลอยแม่นานาพี่พี่ทุกคนจะมาเด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อแม่เด้อเตรียมตัวนะจ๊ะ น้องบ่ควรถือทา น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าถอยน้ำตา ให้เปื้อนไปทางผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายบินเดินทาง วันงานสู่แทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันอายหักน้องเด้อฟัง ให้ยาไว้หลัง ย้ำอีกครั้งสิ่งเก่า อันอายหักน้องอีหลีเด้อจะพยายามไว้หลัง ให้อายสมหวัง กับคนที่คู่ควรเจ้า ขอบคุณค่ะ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ เสียงว่าเมื่อจะเจอ